ถ้าใครจำกันได้ดีนะครับกับเด็กอายุ สิบเจ็ด ปีที่ชื่อว่าเคท กอร์ดอนนะครับลงมาและยิงด้วยนะครับยิงต่อหน้าแฟนลิเวอร์พูลเลยนะครับเคท กอร์ดอนนะครับมีข่าวมาว่ามีโอกาสแน่มีโอกาสจะขึ้นมา ในชุดใหญ่ หรือมาสอดแทรกหรือมาเรียนรู้นะครับกับทีมงานชุดใหญ่นะครับโดยทีมสตาฟของลิเวอร์พูลนะครับได้ส่งผลงานนะครับและก็บอกว่าไอ้เจ้าหนูคนเนี้ยมันมีของนะครับเล่นตำแหน่งเดียวกับโมฮัมเหม็ดซาร่านะคือตัวเขาเองเนี่ย อายุน้อยมากนะครับอายุ สิบเจ็ด ปี นะครับซึ่ง คนนี้เองนะครับสตาฟโค้ชต่างๆนะครับ report รายงานเจอร์เก้นคล็อปนะครับให้ดูฟอร์มคนนี้เลยนะครับ เป็นเด็กที่ถนัดเท้าซ้ายนะเล่นซ้ายธรรมชาตินะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ นักเตะเบอร์ สี่สิบเก้า กล้ามเนื้อคนนี้เขายังแบบ มันเด็กอะครับนะอายุ สิบเจ็ด ปีเองนะครับต้องพิสูจน์นะครับให้เจอร์เก้นคล็อปและทีมงานเห็นนะครับในช่วงของการที่ pre-season นะครับในส่วนของการไปโชว์หรือไปเตะแมตช์กระชับมิตรต่างๆนะเรียกว่ามี pre-season ให้โชว์ของกันอยู่นะครับ เคทกอร์ดอนนะครับอายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับ ถ้ามองแล้วคือตัวเขาเองอ่ะเล่นตำแหน่งเดียวกับโมซาร่า ผมมองว่าเด็กคนนี้มีของนะครับนะมีความเร็วไปกับบอลได้ดีนะครับจบประตูได้เยือกเย็นมากนะจบประตูได้เยือกเย็นมากการยิงของเขานี่เยือกเย็นมากๆนะครับคือเหลือเพียงอย่างเดียวคือโอกาสนะครับแต่ว่ามันถามว่ายากไหมมันก็ยากมันมีคาวันโยมาอีกนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาเพียงอายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับแค่ได้ซ้อมกับรุ่นพี่ได้ดูว่ารุ่นพี่เนี่ยเขามีวินัยยังไงเขามีวินัยในการซ้อมมีวินัยในการยืนตำแหน่งยังไงนะครับซุปเปอร์สตาร์ทั้งหลายนะครับได้มาร่วมซ้อมกันกับรุ่นพี่นะครับกับทีมชุดใหญ่เนี่ยแค่นี้มันก็สุดยอดแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ทางของเอ่อลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับก็รายงานมานะครับว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ถูกคาดหมายนะครับนะ จากพี่ไปบรีดลอสนะครับที่แบบเออส่งมาให้นะครับส่งไม้ต่อมาให้ว่าเอ้ยไอเด็กคนเนี้ยนะครับมันมีของนะมันมีของแต่ว่าต้องบอกว่าร่างกายของเขานะครับฟิตเนสตรงนี้มันยังไม่ขึ้น กระดูกกระด้างกระเดี้ยงกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันยังบางอยู่นะครับมันยังบางอยู่นะครับก็มันเป็นเด็กนะครับเป็นเด็กเนี่ยนะครับมันก็ต้องปั้นนะครับต้องปั้นนะครับแต่ว่าเรื่องของทักษะฟุตบอลนะครับทักษะฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัด ไม่ตื่นสนามมีความเร็ว ใช้เท้าซ้ายได้ดีนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า เอ่อความเร็วนะครับเลี้ยงบอลได้ดีกล้าเล่นเด็กคนนี้กล้าเล่นด้วยนะครับกล้าเล่นแบบว่าลูกยากๆก็กล้าเล่นนะครับจังหวะยิงที่ผมเห็นลูกยิงนะครับก็เยือกเย็นนะครับนะ เรียกได้ว่าแบบเออไม่ไม่ค่อยตื่นนะครับไม่ค่อยตื่นไม่ค่อยตื่นนะครับก็ เหลือแค่เพียงประสบการณ์นะเหลือแค่เพียงประสบการณ์ดังนั้นในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เจอเก้นคล็อปนะครับเหมือนจะปรับแท็กติกหรือให้โอกาส ดาวรุ่งขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับเหมือนแผนของเขาอะครับเขาลุยมาห้าปีหกปีเนี่ย เขาได้ซื้อนักเตะมาตามตำแหน่งที่เขาพึงพอใจละเหมือนเป็นการบ้านการบ้านหนึ่งที่เขาทำมาแล้วเพื่อลิเวอร์พูลสำเร็จแต่เนี่ยเหมือนเป็นอีกหนึ่งอย่างนะที่เจอร์เก้นคล็อปอยากจะบอกว่าเฮ้ย เราต้องดันนักเตะเยาวชนหรือนักเตะ ยู สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ของเราขึ้นชุดใหญ่หรือเรียกง่ายๆว่าปั้นดาวรุ่ง นะ เพราะว่าอะไรนะครับการปั้นดาวรุ่งนะครับแน่นอนว่าหนึ่งคือ มันเป็นการที่สร้างนักเตะได้ในระยะยาวสองคือ Academy ที่ถูกสร้างมานะครับจะมีประโยชน์มากๆถ้าส่งต่อรุ่นหนึ่งถึงรุ่นสองรุ่นสามและขึ้นชุดใหญ่ ดังนั้นนักเตะที่ เวลาไปซื้อตอนที่อายุน้อยๆนะครับอายุสิบห้าปีสิบหกปีเงี้ยค่าตัวเขาถูกแล้วแมวมองไปจับไปจีบมาเนี่ย คือแน่ๆว่าถ้า จับได้ ดูดี และแมวมองเก่ง เอามาปั้นตั้งแต่อายุน้อยๆ เราจะได้นักเตะ ที่เป็นแบบว่าลูกหม้อของเราเลย นะครับปั้นเองนะครับนะให้เขาอยู่กับ Academy ของเรานะครับเป็นเหมือนโรงเรียนสนามซ้อมนะครับหรือเป็นสถานที่ทำงานของเขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเพื่อส่งต่อไปนะครับแล้วก็ได้เห็นทีมชุดใหญ่ได้เล่นนะครับรู้ขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมของลิเวอร์พูลไม่ใช่ว่าซื้อนักเตะมาจากสโมสรอื่นๆหรือทีมอื่นๆอย่างเดียวนะครับนี่อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดคนเดียวนะฮะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับซึ่ง ผมมองว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยน่าจะทำการบ้านชุดใหญ่อยู่นะครับเพราะว่า คือ แกได้พิสูจน์หลายๆอย่างแล้วนะครับในการทำงานของแกนะครับว่าเออเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ ยอมรับฟังคนอื่นนะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่สม่ำเสมอแล้วก็ไม่ยอมแพ้นะครับและถ้าเกิดแกจะเอาก็เอาให้ได้เหมือนกันนะครับเวอร์จิลฟานไดฟ์นะครับอาริซงเบสเกอร์นะครับเออล่าสุดดาวินนูนเยสเนี่ยคือตำแหน่งที่แกอยากได้หรือตัวไหนที่แกอยากได้แกจะเอาก็เอานะครับแล้วเอามาเนี่ยมันคุ้มมันได้แกใช้งานเป็นนะครับแล้วก็ยุคยุคนี้ยุคสองพันยี่สิบสองถึงยุคสองพันยี่สิบสามดูสิแกให้โอกาสดาวรุ่งนะนะในตำแหน่งของกองกลางนะครับในตำแหน่งของกองกลางเนี่ยมีเกอร์ติสโจนกับ เอ่อเอเรียสอีกคนหนึ่งนะครับที่จะสอดแทรกขึ้นมาในตำแหน่งของปีกขวาหรือกองหน้าขวานะครับก็จะมีน้องหนูน้อยมากอายุน้อยมากอายุสิบเจ็ดเองนะครับนะเคทกอร์ดอน ซึ่งจะมีโอกาสที่จะมีบทบาทมากขึ้นในทีมชุดใหญ่ และกับสตาฟของลิเวอร์พูลนะครับเรียกเรียกว่าเด็กคนนี้มีของนะถือว่าอายุ สิบเจ็ด เองนะครับนะแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยดูสิครับไปซื้อนักเตะอายุ สิบแปด มั้งแรมซี่มาเนี่ยนะครับแล้วก็ เอ่ออายุอานามที่เจอร์เก้นคล็อปกำลังทำอยู่ตอนนี้อายุอานามไม่เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นการเหมือนเอ่อสร้างแรงจูงใจให้กับนักเตะลิเวอร์พูลที่กำลังอยู่ในอะคาเดมี่ตอนนี้ด้วยว่าเฮ้ยพวกนายอ่ะกำลังเล่นอยู่อ่ะนายไม่ใช่แค่เล่นเล่นเว้ยหรือไม่ใช่แค่เล่นแล้วทางลิเวอร์พูลจะขายไปนะครับ คือนายมีโอกาสถ้านายทำโอกาสนั้นได้ดีและเพียงพอนายมีโอกาสที่จะขึ้น สู่ทีมชุดใหญ่เช่นกันแต่นายต้องพิสูจน์นะครับให้เห็น นะต้องบอกว่าเคทกอร์ดอนเนี่ยนะครับ คือพูดได้ว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์นะครับเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์คนหนึ่ง อย่างที่บอกนะครับคือถ้าใครเห็นฟอร์มการเล่นของเขานะครับ เหมือนซาร่านะครับแล้วเขาชอบโมฮัมเหม็ดซาร่าด้วยนะเขาชอบในเรื่องของการที่เรียนรู้เขายังเคยชมโมซาร่าว่าแบบ เป็นต้นอย่างต้นแบบต้นฉบับที่ดีนะครับนะเรื่องของการซ้อมนะครับและซาร่าเองเนี่ยก็ดูไม่ถือตัวไม่หยิ่งด้วยนะครับแล้วก็บอกเทคนิคการเล่นในตำแหน่งของเขาด้วยนะครับเขายังเจอซาร่าในห้องยิมห้องฟิตเนสที่แบบโอบ้าคลั่งนะครับซาร่าเป็นคนที่ดูแลร่างกายได้ดีนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้และเอาเป็นแบบอย่างนั่นเองนะครับก็ ต้องมาคอยดูกันนะครับว่าเจ้าหนูน้อยคนนี้นะครับ เคทกอร์ดอนจะสามารถที่จะมีโอกาสสอดแทรกพื้นที่ตรงเนี้ยมามากน้อยเพียงใดนะครับเพราะตำแหน่งปีกขวาหรือหน้าขวาของลิเวอร์พูลเนี่ยโมซาร่าใช่ไหม คาร์วัลโยหรือจะมีดีอาร์สมาสลับได้อีกเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเอ่อตอนนี้มีเหลือใครอีกอะ น่าจะมีโจต้ามาอีกคนหนึ่งใช่ไหมมีบ๊อบบี้เฟอร์มิโนและดาวินนูนเยสแต่ถ้ามันเป็นขวาม้วนๆแบบนี้เนี่ย ก็มีโอกาสนะเอเลียสอีกคนนะครับเอเลียส เอ่อต้องต้องมาแย่งกันดูนะครับซึ่งถ้าตามซีแล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าขอแค่ได้ลงไปสัมผัสเกมบ้าง นะเก็บประสบการณ์บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ ครับ หรือคาราบาวครับนะครับฟุตบอลถ้วยไหนก็ได้ ให้เขาได้มีโอกาสลงไปสัมผัสลงไปเล่นบ้างนะครับผมเชื่อว่าเขาจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับที่ดีๆไปจากลิเวอร์พูลรุ่นใหญ่ทีมชุดใหญ่อย่างแน่นอนนะครับลองไปหาคลิปกันดูครับพิมพ์กันว่าเคทกอร์ดอนนะครับนักเตะอายุ สิบเจ็ด ปีของลิเวอร์พูลครับลูกหม้อตัวนี้นะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงและแกโชว์ของได้เนี่ยตำแหน่งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์คนนี้น่าปั้นนะครับคนนี้น่าปั้นมากๆเลยนะครับอีกสักสองปีเนี่ยได้เรื่องเลยนะฮะ <laughs> แล้วเพื่อนๆครับคิดเห็นกันว่ายังไงบ้างนะครับลองแชร์กันหน่อยครับขอบคุณครับ